สบายดีพี่น้องฝนตกรินฝนตกริน กินข้าวอิ่มแล้วคือเป็นตะนอนเวนแท้นี่ บ่นอนครับบ่นอนมัดเล็ก บ่ได้อู้บ่ได้อู้ครับ
ทำไมคนเหนือ
เออ บ่ได้อู้
คนเหนืออู้ย
ฝนตกก็ทำได้ มาอีกได้สิเลื่อนเตาออก มัดเหล็กมัดเหล็กนี่เก็บเฮ็ดก็กำลังไปมานี่ ออกอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดนะ เนี่ยล้อกำลังไปเก็บมาหนึ่งกะละมัง
ไปกันก่อน
ค่ะเฮ็ดลิขสิทธิ์เขาเนาะ
อุ้ยแต่ถ่ายรูป
ไป
ไม่ใช่มั้ย
เก็บเนาะ
อันโดเห็นอยู่บ่หรือบ่เห็น ก็เห็นอยู่บ่ใช่ไหม
ก็เห็นแล้วเนาะไปเบิ่งฮากะมาเนี่ยเอานี่ของมัน
โอ้
เออ
เห็นอยู่บ่เนาะ
เอา
เอ๊ะ
ก็ไปเอาของมากินก็เห็นว่าสิจะไปไปเก็บ้
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่โอ
เห็นก็เห็นนะเป็นหยังเลยดิ
มากินข้าวแล้ว
จังแรกคือบ่เห็นว่าเรื่องเฮ็ดแต่อิเอามาหาว่าเฮ็ดออกแล้วว่า
บ่เห็น ยอดเสียงอยู่บ่
บ่ กดแล้วบ่นี่
โอ้ยบานแห้ง
กดกดผ่านแล้วบ่ยัง
แล้วก็จิ้มตรงนั้นแล้ว
หลากหลายลีลา
อ่า กดภาพนิ่งไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยใช่
โอ้ย
เดี๋ยว
โอเคไปไปคันภาพนิ่งนะ
เอา เอาภาพนิ่งคือภาพนิ่งคือสิมันติ่ง
ได้ครับ จะเรื่องวิดีโอเนาะ
ไปดูกิน
อือ โอ้ย
ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งได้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 
วิดีโอไปตัดเป็นภาพนิ่งอะไรก็ได้
ที่เสียแบบไหนเอาใจโพด
นี่ก็เลย เออ
หนึ่งสองสาม
บ่าวเลี้ยวได้พี่น้องกันนะ
ทำไมเขาจะแก่เขาถ้าเขาจะ
เอาไปตากฝนเลยโทรศัพท์นะ
บ่าวเลี้ยว บ่าวเลี้ยว
เฮ็ดพันสู้กับมาชิม
อ่ะ
เฮ็ดอะไรสู้กับทำท่ากินเลย
ซิมซิมตาม
เอาจุก
เดี๋ยวประทับแล้วซิมให้เบิ้งนี่ นี่
ลากอีกแล้วเงี้ย
เอาซิมซิมซิม
งามหรอก
โอ้แก่แล้ว
บ่
ได้ซุปบัดนี้ได้ซุปใส่บักเขือบัดนี้
ว่าแล้วเขาจะมือแล้วเขากิน คือไว้ใช่ไหม
ตั้งแต่ก็มีอยู่
ที่พอซุปใส่บักเขือน่ะสุดยอดแล้ว
ต้มสุกเนาะอันนี้เนาะ
ระวังกันเบื่อแซมมาเด้อเดียวกันอยู่บ่เลย
ซุปใส่บักเขือ
บ่
เดียวกัน
ได้กิน
เดียวกัน
เจิง
ซุปเห็ดกระด้าง
นี่แหละมือ
โอ้ปล่อยมันแก่ปะ
โอ้ยทิ้งมาจนแก่เนาะ
กุ้งหมูแท้
โอ้
มันถึงน้ำมันแห้งไว
เอา แต่มือนั่นเนี่ยมันฝนไปบ่แก่
เอาบ่ทัน
ซุปอันนี้
ซุปบัตรแก่บัตร
แกงบ่ได้
งบบ่ได้
ต้มซุป
โอ้ยดีไม่ใช่พูด
ต้มซุปต้มซุปบัดนี้ กุ้งหมูแท้เลยนี่
เอากะสิใส่แต่อันนี้ก็แล้วตัวมัดแต่เล็กอันนี้
เออมาเป็นเล็กกระยามัน
ประมาณแบบนี้
จะซื้อมาอัน
มันเป็นเล็กอยู่แล้ว
ก็ต้องคำพุ่นแล้วเนาะ
เพชรอะนะ
อืม
ห้าเมตร
นะพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวมาตัดห้าเมตรทวนหนึ่ง
ซ่อมเฮ็ดก่อน
อันด้านยาวน่ะสิบห้าเมตร
แอนเฮ็ดคู่หนึ่ง
อันนี้หกบอก
ครบแล้วนี่นะ
ซ่อมเห็ดก่อน
เพชรอันนี้ซอยกันแล้วล่ะ
จะเอาเอาครีม
ลายซอยน่ะคิดที่หลัง
ทำงานด้วยซ่อมเห็ดด้วยนะครับ
เรียนเรื่องอะไร
บ่เข้าใจมากมันพอ
สิบห้าเมตร
สองอัน
แมน
อันเดียว
สองสองชุดสองตัว
แสดงว่าต้องตัดใช่ไหมเนี่ย
ตัดหาเมตรมาต่อ เอ่อต่อสลับมันจะหามไปเลยง่ายๆหามได้อยู่มันมันจะได้หามได้เนาะง่ายๆนะ
ลืม ก็ใส่สองอัน
สองคาน
อันทางไหนสอง
คานทางไหนเดี๋ยวคานของน้ำมีสองแผงเนาะ
สองคานสองคาน
ปูนนะ ทางในแลนไปอีก
มีเสาเออเออทางไหนก็อีกชุดอีกอันหนึ่งเนาะ
สุดปูนนะ
ก็มีขานขานกันเนาะ
หัวอีก เหมือนกันหัวอีก
หัวตัว
อย่ามาใส่แต่คานหลังคานหนาวแล้วมันก็ฮักมันเหลือเนาะ
นักกินหลายมื้ออื่นซุป เอาบักเขือมาใส่หน่อยเนาะดำเนาะ หรือซุปแต่มันก็แซ่บอยู่เนาะ ซุปด้วยพี่น้องบัดนี้
โอ้
แก่แล้ว
โอ้ อันนี้คือพุทไปล้างยาวเลย
ไอ้เรากินเมื่อ
พุทไปล้าง
เมื่อหลังเราสองวันสามวันไม่ จะไม่ขึ้นไป
บ่จีมันมื้อน่ะก็ยังบักหลายนะ
เนี่ย เออ
ต้มซุปพี่น้องบาดนี้ ต้มลาบไปกินแซ่บๆ สุปก็แซ่บ เห็ดพุงหมู พี่น้องอันนี้
ตอนนี้ฝนตก
โอ้ย ข้าวเดียวเท่านั้นเต็ม
เปิดไฟเลยนะ เปิดไฟที่เริ่ม มีแต่รถ มิแต่ว่าสมาร์ทกีบว่าจะอยู่ใส่
เด้ครีม ฟางอยู่หั่นเด้ ไปเกี่ยวห่างเฮ็ดต้มต้มซุปเอาบักถั่วบ่มาใส่หรือบักเขือบ่
โอ้อาหารดีไม่แรง
ลวดลายอยู่บ่
ดี
ตัดมาอีกผมนี่ยังไว้เดียวนี่กำเดียวนะ
นะ ตัดจังไหนเนี่ย
ยังกำเดียวนะ
ตัดสี่ตัดสาม
เดี๋ยวตัดอันเดียวสนมาพับเครื่องพอดีนะ
เกิดเป็นคนนี่จังแม่นมันยากบ่มันลำบาก
ละคน
ตาตาเข้ามาปะ อยู่ก็อยู่เฉยๆมาไหม
เออเออ
อย่าไป เอาเราเจ็บมืออยู่เลยอย่าไปทำรังแกผู้เฒ่าเถอะ
บ่มาบ่เขาจะเห็นเนาะ
มันบ่ได้เบา
แต่ที่เราบ่ห้องเนาะ
ห้องเพราะว่าไส้โอ้โหเห็นเรานั่งอยู่
เหยียบคอมึงเอ้
เฉยๆก็ไม่ได้นะ
ย
โอ้ย
ไปเลย
ไปไหน
ไปกวนผู้เฒ่า
ไม่ หยอก
ติ๊กเก็ตมาให้เพิ่นนี่แหละอันนี้นะ
ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ากับ
ติ๊กนั่นแหละเป็นผู้เฮ็ดมันมักเฮ็ด
เจอฝ่ามือพายุไล่ครับไป หูเนานะ
สิปานนั่นอยู่บ่แกเป็นคนมีจิตใจเมตตาอยู่นะตาพี่เทียน
โอ้ยมันคนทำ
แต่ไอ้ไก่ตายเนี่ยอัดนั่นเลย
ไอ้ไก่ไอ้พล อยู่บ้านไหนวะบ้านอยู่ตรงไหน
มันเปลี่ยนมาเลขที่อย่างไร โอ้ยแก มือน่ะพอได้เป็นซี่ได้ดามไว้อ่อนๆเนาะตาเนาะวันนั้นยัง นั่นอยู่เลย
ฝ่ายอยู่กับโบเก็ตมากินเลยเนี่ยก็ไปประจำน้อง ไปได้ตวง้เมา
โอ ยก็จักสิจังไดล่ะก็จังแกงทั้ง เฮ็ดน่ะก็มาสองโลเลยก็บ่ได้ไปสูนเลยเนาะมื้อนั้นเฮ็ดหยังก็บ่มีหยังก็บ่มีก็หวย
โอ้ยแนวกิน
ได้แต่อันนี้ก็ แซ่บเสยเลยเว้ย ผู้เฒ่านี่ตีหยาบบัดนี้สุบสิได้การมันฟัก เอาเข้าทีละข้างนั่นเลยอันนั้นมันได้อยู่ มัดสบายๆใส่อมไปล้างจะได้ย้อนบ่เตี้ย
เอาไปยัง
ล้างมาให้เอาสิต้มไว้
อ๋อ
ล้างแล้วร้อนเด้อ ไปใส่ปลาเขามา
ต้มใช้กระทะไฟฟ้าผมตัวมันใช้ได้อยู่
เดี๋ยวก็ไฟฟ้ากับไฟตัว
ใช้ได้บ่
ล้างอันนั้นมาน้ำเลยต้มใส่กระทะก็ได้ มันสิต้มกาแฟแล้ว
นะ หมื่นสอง สองวัน
คือบ่เข้าพร้อมกันนะ
คนห้าร้อย
มันจะสอดบ่
รู้สึกไหน
อัน เขาเอาเข้าพร้อมกันได้เลยแล้วก็ปีนรถ
มา
เออเขาก็มาแต่เทิงตัวนั้นเขาก็จงไว้ พญาสายนี่จะคือดาบหน้าเรา
น่ะ
เอาเว้าไปนะว่าเอาโอมเว้ามาเว้าไปหน้าเรา
ไม่ขาด
ใจ ขึ้นอยู่นะ ที่เป็น ตั้งเงินว่าหลังแม่เป็นงานเนี่ยบอกคุยทองหลายเลยเป็นใจว่าได้ คุยหนูคือเรา ต้องต้องห่วงหรอกขึ้นเขาเห็นนะเขาเขาเห็นเขาเห็นแล้วเรา เออเออเออ ยืนพร้อมกัน นี่มากินกาแฟลงไปนี่ ต้ม
อย่างเดียว
โอ้ย บุรุษได้กินมั่วนี่ เฮ็ดไปประมาณมื้อละสองโลบ่ มื้อละก็ โอ้ยลืมพี่น้องยังบ่ทันอัดคลิป <laughs> ยังบ่ทันปิดคลิป <laughs> กำลังสิเว้าพื้นโอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษครับครับสิต้มบัดนี้ ไปก็ได้บรรยากาศกับฝนตก ทานก็บ่ได้เอาออก ครับผมฝากรับชมเด้อครับพี่น้อง นะครับคุณ อาเหล่าเซียน ติ๊กซิโร่ก็บ่เฮ็ดงานมื้อนี้ ลาบ๊ายบาย